สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับบัวนะคะ ช่องรักบ้าน สองหก นะคะ ความรู้ดีๆเกี่ยวกับที่ดินและก็บ้านนะคะ ที่บัวจะนำมามอบให้ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่ดินค่ะ ถ้าคุณไม่รู้ที่ดินคุณจะหายไป Oh no หลังจากอยู่บ้านดีๆนะคะ แล้วก็ได้รับหนังสือแจ้งเตือนฉบับนี้นะคะ ว่าต้องมีการรังวัดที่ดิน เออ เมื่อก่อนนะ เคยได้รับหนังสือฉบับนี้ แต่ก็แบบเพิกเฉยไปนะ แต่จริงๆมันมีความสำคัญมากเลยนะคะสำหรับการรังวัดที่ดินนะถ้าคุณไม่มายืนยันตัวตนนะความเสียหายมันเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะ รู้ป่ะ ก็ไม่รอช้าค่ะ เราก็เลยต้องว้ามาที่ที่ดินนะคะ ถึงแม้มันจะไกลที่ไหนแต่มันก็ต้องมา มันจำเป็นนะใช่ไหมเออ ดีกว่าเราจะเสียหายไปนะ เดี๋ยวบัวจะมาบอกว่าเสียหายอะไรไปยังไงบ้างนะคะ สำหรับใครนะที่ไม่มารังวัดที่ดินนะแล้วปล่อยให้สิทธิ์ของตัวเองหายไปรู้ไหมว่ามันจะเกิดเรื่องเสียใจขนาดไหนมันมหาศาลมากเลยนะคะพอข้างเคียงบ้านนะคะเขามีความจำนงที่จะทำกำแพงนะคะเขาก็แจ้งรังวัดนะคะแล้วเราก็มาทำการ เซ็นกำกับรังวัดนะคะดูสิทธิ์ของตัวเองว่าถูกต้องไหมนะคะหลังจากนั้นเราควรจะมาดูนะคะว่าเขาสร้างกำแพงอ่ะตรงตามแนวของที่เราเซ็นกำกับเป็นเอกสารไว้ไหมนะคะเขาก็จะทำการวัดรังวัดที่นะคะว่าที่เราเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนจุดไหนอย่างเช่น จากมุมซ้ายเนี่ยค่ะเขาจะปักหลักไว้ให้เราหรือทำสัญลักษณ์ไว้ให้เราเราต้องดูดีๆว่าเริ่มต้นจากตำแหน่งไหนนะคะและ ไปยัน สุดอีกมุมด้านหนึ่งค่ะ ว่าถึงตำแหน่งไหนนะคะเขาก็จะมีหลักหมุดให้เรานะคะคือเราจะต้องรู้ค่ะว่าที่ดินของเราหน้ากว้างกี่เมตรและยาวกี่เมตรค่ะเพื่อที่เราจะต้องเป็นคนเซ็นรับทราบรับรู้ให้ตรงกันนะคะถ้าเราไม่รู้แล้วเราก็เซ็นไปเลยที่ดินเราอาจจะหายไปได้ โอ๊ยไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เลย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าที่ดินเราเท่าไหร่นะคะถ้าเราไม่ใช้ตลับเมตรในการวัดหรือสายวัดยาวๆในการวัดนะคะเราอาจจะต้องมาดูในเอกสารสำคัญนั่นคือโฉนดที่ดิน จะมีขนาดบอกนะคะสัดส่วนบอกค่ะว่ามาตราส่วนของเขาเนี่ยหนึ่งต่ออะไรนะคะเราจะต้องทำการวัดนะคะจากสายวัดหรือว่าไม้บรรทัดนะคะว่าตรงนี้มันกี่เซนแล้วเอามาคูณนะคะตามสัดส่วนของเขาก็จะได้ออกมาเป็น จำนวนความยาวความกว้างเป็นเมตรตามโฉนดที่ดินนั่นเองค่ะหลังจากที่เราวัดที่ดินของเราแล้วนะคะถ้าเกิดมันตรงนะคะหรือหย่อนเล็กน้อยเราก็คำนวณดูนะคะว่ากว้างคูณยาวเนี่ยได้เท่ากับพื้นที่ตารางวาที่เราซื้อขายในโฉนดที่ดินหรือไม่นะคะการคิดเป็นตารางวาก็คือนำเอาตารางเมตรขึ้นมาก่อนนะคะเช่นกว้างนะคะสามสิบเมตรก็เอาสามสิบตั้งค่ะส่วนยาวนะคะตรงนี้ก็คือหกสิบเก้านะคะก็เอาหกสิบเก้าตั้งนะคะเป็นกว้างคูณยาวคือสามสิบคูณหกสิบเก้าค่ะ ก็จะออกมาเป็นตารางเมตรนะคะ ส่วนจะหาตารางวา นั่นก็คือเอาตารางเมตรมาหารสี่ ก็จะออกมาเป็นตารางวาค่ะ เราก็เอามาดูค่ะว่าตรงกับจำนวนเลขในโฉนดของเราไหมที่เราซื้อไว้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ขาดหายไปหรือไม่นะคะ ถ้าไม่ขาดเราก็เซ็นรับทราบได้เลยค่ะว่าหลักที่เขาปักให้เราเนี่ยมันโอเคเรารับทราบที่ตรงนี้นะคะ บัวมาตรวจนะคะว่าแนวกำแพงที่เขาทำอ่ะตรงตามหมุดหรือไม่นะคะ ก็วันนี้ก็ตรงตามหมุดเรียบร้อยดีค่ะ จะได้ไม่มีปัญหากับบ้านข้างเรือนเคียงนะคะ อยู่สบายใจกันไปนานๆ ถ้าเราไม่มาเซ็นยืนยันสิทธิ์นะคะ มีนะคะ บางกรณีอ่ะเคยเจอมาแล้วญาติกันเนี่ยแหละบัวนะคะ ได้ยินจากเขามาว่าที่ดินเขาหายไปเป็นห้าสิบตารางวาคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเราไม่อยากให้เกิดตรงนั้นนะ คุณผู้ชมต้องมารักษาสิทธิ์ตัวเองนะคะ กับการรังวัดนะคะ วันนี้บัวมีข้อมูลและความรู้ดีๆสุดยอด แล้วบัวจะนำความรู้ไอเดีย แล้วก็ประสบการณ์ดีๆนะคะ เกี่ยวกับที่ดินบ้านต่างๆนะคะ มาให้คุณผู้ชมนะคะ ในช่องรักบ้านสองหกค่ะ แล้วติดตามบัวนะคะ กด ซับสไครบ์ ให้บัวด้วยนะ ตรงนี้เลย และเพจ Facebook รักบ้านสองหกค่ะ กดแชร์กดไลค์ให้บัวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ วันหลังเจอกันอีก